สวัสดีครับ ผม Ford Phil นะครับ คลิปนี้ฟิลจะพาทุกท่านมารู้จักกับ 4 ชุดแต่งยอดนิยมของ Ford Ranger กันนะครับผม มาดูกันเลยครับว่ามีชุดอะไรบ้าง มาที่ชุดที่ 1 ก่อนนะครับ ชุดนี้ฟิลขออนุญาตเรียกว่าชุดหน้าเดิมนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดกันชนหน้าของเดิมจากโรงงานนะครับ มีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้า เพิ่มคิ้วล้อ สกู๊ปฝากระโปรงหน้าดูเรียบง่ายฮะไม่ดุมากนะครับในชุดนี้ ส่วนในชุดที่2นะครับเป็นชุด F150 นะครับ ซึ่งในชุด F150 นี้นะครับ จะเปลี่ยนชุดกันชนหน้าทั้งชุดเลยนะครับ กระจังหน้าและก็ในส่วนของคิ้วล้อด้วย ซึ่งมาเป็นชุดของเขาเลย ให้อารมณ์คล้ายๆกับตัว F150 ในอเมริกาเลยนะครับ ครับ ชุดที่ 3 นะครับ จะดูคล้ายคลึงกับชุด F150 ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือชุด F150 Spider นั่นเองนะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ตัวกระจังหน้านะครับ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และรูปแบบไฟ Daytime รูปตัว C นะครับ จะมีดูมีมิติมากขึ้นทำให้ดูมีความเป็นออฟโรดมีความดุดันเพิ่มยิ่งขึ้นครับ ชุดที่ 4 นะครับ แน่นอนครับชุดสุดหล่อของเรานะครับ ชุด Hummer นั่นเองนะครับ ชุด Hummer นี้จะเป็นชุดกันชนเหล็ก กันชนหน้าเหล็ก กันชนหลังเหล็กนะครับมี sport bar เหล็ก มีชุดแต่งบันไดข้างเหล็ก พูดได้ว่าเป็นเหล็กรอบคันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดนี้ แข็งแรงดุดันมั่นใจในการขับขี่แน่นอนครับสำหรับชุด Hummer ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 4 ชุดแต่งยอดนิยมของ Ford นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจโปรดีๆ อยากจะแต่งรถสวยๆนะครับ สามารถทักหาเราได้เลยนะครับ หรือโทร 0610965835 นะครับ เรามีที่ปรึกษาการขายตอบท่านตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ฟิลขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ